อ๋อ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  ใช่ตัวที่เจ็บขาด้วยบังเอิญมากโอ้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 ย มันเดินเป๋เป๋เป๋อ๋อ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 แต่ถ้าหมาในมาเป็นฝูงก็ไม่น่ารอดนะครับถ้าแบบนี้6ตัวนะครับยังไม่ครบนะครับไม่รู้อีกพวกหนึ่ง มันแยกย้ายไปหากินนะครับมันไม่ได้อยู่หากินด้วยกัน สวัสดีครับผม Worawich1 นะครับช่องนี้ โดย วันนี้เนี่ยผมก็จะไป ดูวัวแล้วก็จะไปโอ้โห แสงมันจ้าจังเลย จะไปหาวัวดูวัวแล้วก็ จะไปดูไอ้ลูกม้าที่ เมื่อ2 เดือนที่แล้วขามันกระเพลกกระเพลกนะครับว่า มันหายดีหรือยังนะครับว่า มันไปอยู่ไหนแล้วนะครับอะไรยังไงนะครับ ตอนนี้ผมก็ขึ้นเขาแล้วครับแล้วก็สุดเขาแล้วก็ลงเขาไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะครับ แต่สิ่งที่ทำให้ผมรู้ว่าวัวมันมาทางนี้ก็คือ ตามรอยเท้ามันมานี่เองนะครับเดี๋ยวผม จะให้ดูพวกรอยเท้าวัวนะครับว่ามัน เป็นยังไงนะครับ นี่เลย พวกรอยตีนวัวใหม่ๆนะครับมันยังไม่นานเลย นี่เลยเพิ่งเหยียบพวกดิน สไลด์ดินอะไรอย่างนี้ แต่การดูรอยเท้าวัวเนี่ยมันจะเป็นกลีบคู่นะครับ ซึ่งตรงนี้น่าจะเห็นชัดนะครับ นี่เลย นี่ วัวมันจะเป็นกลีบคู่แบบนี้นะครับ นี่ แล้วก็ข้างหน้าเนี่ยมันจะเล็กกว่าข้างหลังนะครับนี่เลย มันจะเลี้ยวไปข้างหน้านะครับข้างหลังมันจะใหญ่ๆนะครับ ซึ่งดูงี้ก็เข้าใจได้ว่าวัวเนี่ยเดินจากนี้ไปทางฝั่งด้านนู้นนะครับ ไปต่อเลยวันนี้ก็หมอกลงสวยงามมากนะครับ นี่ ตรงนี้ชัดกว่า นี่เลย สไลด์ไปทางฝั่งด้านนี้นะครับนี่ โอเค ก็จะตามมันไปนะครับวันนี้หมอกลงอย่างนี้เลย โอ้โห มองไม่เห็นอะไรสักอย่างเลยนะครับไม่รู้จะเห็นวัวหรือเปล่าในวันนี้ ระยะประมาณไม่เกิน 15-20 เมตรนะครับมองไม่เห็นแล้ว ทางฝั่งด้านนี้เนี่ยโอ้โหเขาโพลนไปเลย ไม่รู้ว่าวัวจะอยู่ตรงไหนกันแน่นะครับในวันนี้ โอเคก็จะตามหาต่อไปนะครับจนกว่าจะเจอ โอ้โหแล้วมาถึงนี่ก็ได้ยินเสียงกระดิ่ง ต้องเต็งต้องเต็งอยู่ข้างล่างนั้นนะครับ รู้สึกว่ามันจะอยู่ใกล้ๆแถวนี้ โอ้ มันก็จะเจอ หนึ่งตัวอยู่ข้างล่างนั้น แต่เหมือนว่ามันจะ รู้สึกกลัวผมนะครับผมเสียงดัง โอเคเดี๋ยวลงไปดูข้างล่างก่อนนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ โอ้มันเดินไปนู่นละเดินไปนู่นละ นู่นเลย นู่นโอ้ไม่ใช่ตัวเดียว2ตัว มันวิ่งไปฝั่งนู้นแสดงว่าอีกพวกหนึ่งอยู่ฝั่งนู้นแน่นอนนะครับเดี๋ยวตามไปดูนะครับ หมอกลงมองไม่ค่อยชัดนะครับ ยอ นี่เลย เอาเกลือล่อมันนะครับมันจะได้ไม่กลัว ก็ส่งเสียงให้มันรู้ว่าเป็นผมนะครับยอ โอ้เจอแค่3ตัว ไม่รู้อีกพวกนึงอยู่ตรงไหนกันแน่ อ๋อ เดี๋ยวตัวเล็กนี้สวยงามดีนะครับอายุประมาณ1ปีนะครับ นี่อนาคตเขายาวแน่ครับตัวนี้ ลูกของตัวนี้เลยเขาวงตัวนี้ ยอ เดี๋ยวผมก็ให้เกลือพวกมันกิน3ตัวนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเล็ก1ปี นี่เป็นตัวแม่ เขาวงตัวใหญ่ ใส่กระดิ่งตัวเดียวนะครับที่เหลือไม่ใส่ นี่ก็ไอ้ดำนะครับไอ้ตัวแม่ตัวดำ ลูกผสมใต้เหนือนะครับ เดี๋ยวผมต้องไปหาอีกพวกหนึ่งก่อนนะครับหมอกก็ลงเยอะด้วย ไม่รู้ว่าพวกมันไปไหนกันหมดแล้วนะครับตอนนี้ โอเคเดี๋ยวตามพวกนี้ไปแล้วกันพวกนี้ไปแล้ว เดี๋ยวจะตามพวกนี้ไปเดี๋ยวก็อาจจะเจอนะครับเพราะว่า วัวพวกนี้เนี่ยจะชอบอยู่กันเป็นฝูงนะครับ อ๋อ มันไปกันแล้วต้องตามมันไปนะครับ โอ้เจอเห็ดอะไรสักอย่างอยู่ตรงนี้ ใหญ่สุดๆสวยงามด้วย นี่เลย โอ้ ใหญ่กว่าฝ่ามืออีกนะครับนี่เลย โอเครีบตามมันไปนะครับ พอตามมาสักพักก็ไม่เจอพรรคพวกเลยนะครับไม่เจอฝูงมันเลย ซึ่งคิดว่า3ตัวนี้น่าจะหลงฝูงมานะครับ เพราะเท่าที่ผมดูรอยเท้าก็ไม่มีเลยนะครับมีแค่ของ3ตัวนี้นะครับคือ3ตัวนี้น่าจะหลงมาแล้ว อีกพวกนึงน่าจะอยู่ ที่เมื่อกี้นั่นคือตรงนู้นนะครับคิดว่าอาจจะอยู่ฝั่งภูเขาหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมต้องไปอีกฝั่งหนึ่งไปนู่นดูนะครับว่าจะเจอหรือเปล่านะครับหมอกลงด้วยนะครับมันก็เลยอาจจะหายากนิดนึงถ้ามองไม่ลงเนี่ยมองระยะไกลกว่านี้นะครับ ในตอนนี้ผมก็มาถึงอีกฝั่งหนึ่งนะครับเมื่อกี้ผมก็อยู่นู่นเลยทางฝั่งด้านนู้นนะครับผมก็เดิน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 แล้วก็มาฝั่งนี้แล้วก็เจอตัวขาว1ตัวอายุ2ปีนะครับ อยู่ข้างล่างนั้น นู่นเลย นู่นนะครับ แต่ว่าเจอตัวเดียวเดี๋ยวต้องลองไปเดินไปดูนะครับว่าจะเจอพวกเยอะๆอยู่หรือเปล่านะครับ และผมก็ได้ให้เกลือวางไว้ตรงนั้นนะครับ ขาวๆตรงนั้น ให้มันกินนะครับมันก็กินหน่อยนึง ตัวนี้อายุ2ปีนะครับแต่มันสวยงามดี แต่อีกพวกหนึ่งไม่รู้อยู่ไหนเลยนะครับ ซึ่งหมอกก็ลงป่าก็เป็นป่าไผ่ไปข้างล่างซึ่งคาดว่ามันน่าจะอยู่ตรงชันๆข้างล่างนี้แน่นอนนะครับ มันไอ้วัวพวกนี้เนี่ย มันกินหญ้าอิ่มแล้วนะครับแต่ว่ามันไม่อยากกินหญ้านะครับมันอยากกินหน่อไม้นะครับมันจะไปหาหน่อไม้กินนะครับวัวพวกนี้ ข้างล่างนั้นจะชันสุดๆไปเลยนะครับ เดี๋ยวต้องลงไปหาให้เจอนะครับว่ามันอยู่ตรงไหนกัน เดี๋ยวอ๋อ ตัวนี้มันอยู่ตัวเดียวมันก็จะกลัวๆหน่อยมันก็จะแบบ เฮ้ยไอ้มนุษย์นี่จะทำอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับ มันก็ไม่กลัวแล้วนะครับมันได้เกลือกินแล้ว นี่สวยงาม2 ปีอีกสัก3 ปีอายุ5 ปีนี่สวยแน่นะครับตัวนี้ ตัวใหญ่ด้วยนะครับ เป็นวัวเวทใหญ่แล้วกันนะครับตัวนี้ ขนก็ดกดีนะครับตรงหน้าผาก โอเค ไปหาต่อข้างล่างเลยดีกว่านะครับว่ามันอยู่ไหนกัน ป่าไผ่ ไผ่อะไรก็ไม่รู้เลยครับ และพอผมลงเขามาครึ่งเขาตรงป่าไผ่อะไรแบบนี้เนี่ยมีพวกร่องรอยตีนวัวเต็มไปหมดเลยนะครับ ใหม่ๆเลยนะครับ อาจจะเมื่อคืนนี้หรือไม่ก็เมื่อวานนี้นะครับ เดินมาเต็มเลยแต่ว่าผมอยู่นี่มองไปอีกฟากฝั่งเขาหนึ่งนะครับมันก็อยู่กันทางฝั่งด้านนู้น นู่นเลย พวกหมอกก็ลอยๆอย่างนั้นนะครับ ผมจะลองซูมดูนี้ใช้โทรศัพท์ถ่ายนะครับก็จะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ นู่นเลยนะครับ ซึ่งไม่ใช่3ตัวเมื่อกี้นั้นนะครับอันนี้นี่มีหลายตัวมากนะครับ1 2 3 4 5ประมาณหลายตัวอยู่นะครับแต่ว่ามันแอบๆอยู่กล้องอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ โอ้ เลี้ยงวัวแบบนี้นี่เหนื่อยมากนะครับ การตามหาวัวแต่ละทีเดี๋ยวผมต้องนี่อีกนะครับลงนี่ไปในลำห้วยแล้วก็ ขึ้นเขาฝั่งนู้นไปโน่นอีกโอ้โห สุดๆส่วนไอ้3ตัวแรกเนี่ยที่ผมเจอเนี่ย มันเดินไปทางนู้นนะครับมันเดินไปทางนู้น แล้วผมก็มาฝั่งนี้ก็เจอตัวขาวตัวเดียวนะครับเดี๋ยวผมต้องไป ฝั่งด้านนู้นอีก พงหมอกอะไรก็ลอยๆอย่างนั้นสวยงามดีนะครับ นู่นเลยหลายตัว มันแอบอยู่ตามพุ่มไม้อะไรอย่างนั้น นู่น นู่นเลย โอเคเดี๋ยวผมจะลงเขาแล้วก็ขึ้นไปทางฝั่งด้านนู้นนะครับ เนี่ยสุดๆ และผมก็มาถึง ฝั่งนี้จนได้นะครับแต่ก็เจอแค่1 2 3 4 5 6 6ตัวนะครับยังไม่ครบนะครับไม่รู้อีกพวกหนึ่ง มันแยกย้ายไปหากินนะครับมันไม่ได้อยู่หากินด้วยกัน นี่ก็แม่วัว เป็นตัวเมียทั้งหมดเลยนะครับ ตัวขาวตัวแดง ตัวเหลืองแก่ตัวเหลืองเขาแคบแล้วก็อีกตัวนี้ยังไม่เคยมีลูก อายุประมาณ 2-3 ปีแล้วนะครับตัวนี้น่าจะ2 ปีนะครับส่วนตัวนี้เนี่ย ประมาณ1 ปีนะครับตัวนี้อาจจะ2 ปีกว่า อ๋อ แล้วก็ฝั่งเมื่อกี้นี้เนี่ยก็คือนู่นทางฝั่งด้านนู้น ป่าไผ่ก็อยู่ด้านนู้นนะครับที่เมื่อกี้ผมอยู่ส่องมา นู่นเลยที่ปกไผ่เยอะๆตรงนั้น หมอกเยอะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ อีกพวกนึงก็ไม่รู้อยู่ไหนแล้วคงไม่เจอแล้วนะครับในวันนี้ อีกพวกนึงไม่เจอก็ไม่เป็นไรนะครับซึ่ง มันไม่ไปไหนไกลหรอกนะครับเพราะว่าอีกพวกนึงอยู่นี่พวกนั้นก็อยู่บริเวณใกล้ๆแถวนี้แหละนะครับแต่ว่าไม่ใส่กระดิ่งก็เลยไม่เจอแล้วก็หมอกลงด้วยแล้วก็รกด้วยนะครับป่าไผ่ป่าอะไรทั้งนั้นมันจะเข้าไปหาพวก หน่อไม้กินนะครับตามที่บอกเมื่อกี้นี้โดยเส้นทางที่มันมาเนี่ยมันมาด้วยกันนะครับพอมาถึงตรงนี้ปุ๊บเนี่ยมันจะแยกย้ายกันออกหากินไปเรื่อยเลยนะครับจน รอยเท้าเนี่ยมีเต็มไปหมดนะครับไม่รู้ว่าจะตามยังไงนะครับตั้งแต่ตอนแรกนั้นเนี่ยมันมาเส้นทางเดียวตอนนี้นี่มันแยกกันหากินเต็มไปหมด มองไม่เห็นรอยเท้าแม้แต่นิดเดียวนะครับโอ้ไม่เหมือนกับตัวแก่นั้นกำลังอุ้มท้องแก่กำลังจะคลอดอีกตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะไปส่องใกล้ๆให้ดูนะครับตัวนี้ ตัวแก่ที่เขา วง โค้งจะชนกันอยู่แล้วนั่นนะครับอุ้มท้องแก่แล้วนะครับใกล้คลอด คลอดมานี่รู้เรื่องนะครับว่าจะได้ลูกตัวผู้หรือตัวแม่ โอเคแล้วมันก็มากินอันนี้ละ เกลือที่ผมให้มันกิน อ๋อมันไม่กลัวผมหรอกครับวัวพวกนี้ มาทีไรก็เอาเกลือให้กินนะครับ แต่พวกนั้นก็เคี้ยวเอื้องอะไรกันอยู่ตรงนั้นนะครับ เลยพวกหนึ่งก็ไม่รู้ไปไหน โอเคหลังจากหาวัวมาแต่ไม่ครบนะครับมันก็อยู่บริเวณนี้แหละไม่ไปไหนหรอกนะครับเดี๋ยววันหลังค่อยมาใหม่ก็น่าจะเจอครบแน่นอนครับ เดี๋ยวต้องไปตามหาลูกม้าต่อนะครับว่าไอ้ลูกม้าที่ขาเปเมื่อ2 เดือนที่แล้วนั้นมันหายดีหรือยังนะครับว่ามันไปอยู่ไหนอาการเป็นยังไงเดินไหวหรือยังหรือว่าโดนหมาในแดกไปเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหพูดไม่เพราะเลยนะครับหรือว่าจะโดนหมาในกินไปเรียบร้อยแล้วนะครับต้องไปตามหามันครับ ถ้าพอผมกลับมาถึงอีกฟากฝั่งภูเขาหนึ่งก็เจอม้าหนึ่งตัวนะครับแต่ไม่ใช่ลูกม้าที่เจ็บขาเอ้ย อุ้ยใช่จริงๆด้วย อ๋อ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 ใช่ตัวที่เจ็บขาด้วยบังเอิญมากโอ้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 ย มันเดินเป๋เป๋เป๋อ๋อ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 โหบังเอิญสุดๆนะครับนึกว่าจะไม่เจอซะแล้ว แต่ทำไมมันอยู่ตัวเดียวนะครับ มันน่าจะตามแม่กับพวกไม่ทันแน่นะครับ เดี๋ยวมันไม่ค่อยคุ้นกับผมนะครับ มันก็เลยกลัวๆหน่อย พอผมเอาใส่กระดิ่งไว้นะครับเพื่อที่จะรู้ว่ามันอยู่ตำแหน่งไหนนะครับเมื่อกี้ผมก็ได้ยินเสียงกระดิ่งก็ตามมานั่นเลย มันยังเป๋ๆหน่อยๆข้างขวาด้านหลังนะครับ ขาหลังขวา แต่มันตามพวกฝูงไม่ทันแน่นอนครับพวกแม่มันอะไรอย่างนี้หนีไปไหนหมดไม่รู้นะครับ อ๋อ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  อ๋อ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  นั่นเลย นั่นเลยมันก็จะเดินกระเพลกกระเพลกนิดๆแต่รู้สึกว่ามันก็สูงขึ้นโตขึ้นกว่าเดิมนู่นแล้วนะครับ แต่ถ้าหมาในมาเป็นฝูงก็ไม่น่ารอดนะครับถ้าแบบนี้ แต่ก็หวังว่าหมาในคงไม่เจอนะครับ อ๋อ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  อ๋ออ๋อมันอยู่ตัวเดียวเลยนะครับแม่มันนี่ไม่รอมันเลยนะครับ นี่แหละพวกลูกม้าที่เจ็บอย่างนี้เราต้องดูแลมันดีๆนะครับ ต้องคอยมาดูมา อยู่ใกล้ๆมันตลอดอะไรอย่างนี้นะครับ ถ้าเราเผลอสักอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยหมาในมาแน่นะครับ มันเดินกระเพลกกระเพลก อ๋อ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  โอ้ไปแล้ว มันกลัวผมเกินนะครับแต่ผมก็จะไม่กวนมันเยอะนะครับเพราะว่ามัน เจ็บขานะครับ มันก็เลยจะอยู่นิ่งๆแล้วก็เดินกินหญ้านิดๆหน่อยๆบริเวณนี้แค่นั้นนะครับ กระเพลกกระเพลกนิดๆ อ๋อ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  นั่นเลยขาหลังขวา นั่นเลยเอ๊บ เอ๊บผอมเลยนะครับ ป่วยแล้วผอมเลย ไปแล้ว มันก็อยู่บริเวณนี้แหละนะครับเพราะมันตามเขาไม่ทันนะครับมันก็อยู่บริเวณแถวๆนี้ ค่อยๆตามไปทีละนิดทีละนิดนะครับ ไม่รู้ว่าพวกนั้นอยู่ไหนกันแน่นะครับ คลิปนี้ก็เหนื่อยสุดๆนะครับหาวัวก็ไม่ค่อยเจอม้าก็ไม่ค่อยเจอนะครับ หมอกก็ลงนะครับวิสัยไม่ใช่วิสัยทัศน์ทัศนวิสัยก็ไม่ค่อยดีนะครับ วัวที่มีกระดิ่งเนี่ยเราจะหาง่ายนะครับที่ไม่ใส่กระดิ่งเนี่ย หายากมากนะครับเพราะว่ารอยเท้าเนี่ยเต็มไปหมดนะครับ ก็มาเจอลูกม้าแล้วนะครับที่ขาเป ก็ถือว่าปลอดภัยอยู่นะครับ แล้วก็มันก็เริ่มหายแล้วนะครับตอนเด็กนี่เดินแทบไม่ได้นะครับเดินนี่อึ๊บอึ๊บอึ๊บสามขาแค่นั้นนะครับตอนนี้ก็เดินสี่ขาได้แล้วแต่ว่าขาหลังขวาเนี่ยยังไม่ค่อยมีแรงเท่าไหร่นะครับ โอเคคลิปนี้ก็ลาไปแล้วนะครับ เดินไกลสุดๆนะครับโอ้ถ้ารวมก็หลายกิโลเลยทีเดียวครับ มาตั้งแต่เช้าหาวัวไปหาวัวมาข้ามเขาไปลงห้วยขึ้นอีกฝั่งอะไรอย่างนี้เลยนะครับ โอเคก็ลาไปแล้วนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คราวหน้านี้ต้อง เดี๋ยววัวพวกนี้ก็แยกหากินสักพักมันก็มารวมกันนอนอะไรอย่างนี้ครับเพื่อความปลอดภัยนะครับ เพราะว่าเป็นสัตว์ที่จะถูกล่าบ่อยๆนะครับโอเคก็จะไปแล้วนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับโอ้ยสวัสดีครับไปแล้ว